พระพุทธเจ้าท่านตรัสการปฏิบัติไว้อย่างสรุปว่า
สวัสดีนะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นเสี่ยเบิร์ดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ผมจะพามาดู
เมื่อเห็น สักว่าเห็น
พระเนื้อผง พระมหาเศรษฐีนวโลนะฮะ
เมื่อได้ยิน สักว่าได้ยิน
อันนี้จะเป็นของหลวง
เมื่อสัมผัส
พ่อจันนะ
สักว่าได้สัมผัส
จันสิริโล
ให้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น
ทางอุดรนะ
อย่าได้ไปเกิดรักหรือเกิดเกลียดเข้า
รุ่นนี้
แล้วสติปัญญา
ก็เป็น
มาทันที
พระมหาเศรษฐีก้าวหน้า
ดูก่อนมหาบพิตร
นะครับ ด้านหลังจะเป็น 5แถว
ไม่ว่าการไหนๆเวรในโลกนี้
รุ่นนี้ก็นิยมกันเยอะ
ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร
ทางฝั่งอุดร
ผู้สมาคมกับคนพาล
ทางแถวอีสาน
ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล
รุ่นนี้ก็
ย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง
ปลุกเสก 102 เกจิ
ผู้มีสติ
108 เกจิ
ย่อมได้รับความสุข มีความเจริญทุกเมื่อ
ตอนนี้ท่านก็
ถ้าพระราชาเป็นผู้ทรงธรรม ราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุข ท่านทั้งหลาย
น่าจะอายุพรรษาก็ประมาณ
สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
70 กว่าพรรษา อายุ 102 ปี
จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย
ตอนแกสร้าง
ตามความเป็นจริงเถิด
ตอนอายุ 99
พระพุทธเจ้าท่านตรัสการปฏิบัติไว้อย่างสรุปว่า
เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ
เมื่อเห็น สักว่าเห็น
เห็นไหมครับด้านหลังก็เป็น5แถว
เมื่อได้ยิน
แต่ใครๆชื่นชอบนะฮะ
สักว่าได้ยิน
อันนี้มวลสารแน่นๆเลยเนี่ย
เมื่อสัมผัส สักว่าได้สัมผัส ให้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น
ดูก็
อย่าได้ไปเกิดรักหรือเกิดเกลียดเข้า
มวลสารแน่นๆเลยครับ
แล้วสติปัญญามาทันที
ดูก่อนมหาบพิตร ไม่ว่าการไหนๆเวรในโลกนี้ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร
ที่เราเห็นนี่มวลสารทั้งนั้นเลยนะ
ผู้สมาคมกับคนพาล
เห็นไหมมวลสารทั้งนั้นเลยครับ
ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล
เห็นไหม
ย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง
เนี่ยครับมวลสารทั้งนั้นเลย
ผู้มีสติ ย่อมได้รับความสุข มีความเจริญทุกเมื่อ ถ้าพระราชาเป็นผู้ทรงธรรม ราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุข
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วย
ท่านทั้งหลาย
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
เดี๋ยวผมจะหาพระ ให้มาใหม่ๆมาให้เราดูกันอีก
จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย
ขอบคุณนะครับ